แล้วเอ่อรัสเซียจะจะผนวกยูเครนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียไหมก็คือจะยึดครองดินแดนไม่ใช่ไหมไปจัดระเบียบเท่านั้นแล้วถอนกลับเหรอ
เอาไม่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  ไม่ไม่ไม่ ใช่ คือ
อ๋อ
คือคือประเด็นเนี่ยคือประเด็นประเด็นตรงนี้มันเป็นประเด็นปัญหาตรงที่ว่า คือรัฐไหนรัฐไหนที่อยู่ใต้อารักขาของรัสเซีย แบบความคิดแบบแบบของอเมริกาเนี่ย
ครับ
รัสเซียจะขาดทุน
อืม ครับ
คือหมายถึงว่าต้องต้องเป็นสปอนเซอร์
อ่า
แต่ว่าในกรณีของของยูเครนอะไรพวกเนี้ย คือก็หมายความว่าที่ที่ผมดูนะคือหนึ่งเนี่ยคือ
อืม
มันก็จะเกิดขึ้นมาประมาณสามรัฐ ในยูเครน
อืม
ก็คือรัฐที่หนึ่งก็คือรัฐรัฐที่
ครับ
พูดภาษารัสเซียภาษายูเครน
ครับ
แล้วก็รัฐที่สองก็คือรัฐสุดโต่งคือรัฐยูเครนฝั่งฝั่งตะวันตกแล้วก็รัฐกันชน
ครับ อืม ครับ
คือคือในความคิดของผมนะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยซึ่งปูตินเขาอาจจะใช้แผนที่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า
เออ
ในการแบ่งเขตดังกล่าวแล้วก็
อืม ครับ
ร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่แล้วก็ร่างดินแดนขึ้นมาใหม่
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ หมายถึงว่า
แต่จะไม่ผนวกเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซีย
เอาไม่ไม่เขาไม่เขาเขาไม่ผนวกเพราะว่ามันมัน
เออให้เขาปกครองตัวเอง
มัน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 ไม่คุ้มค่าเพียงแต่ว่า
มันเป็นภาระ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าทั้ง
มันเป็นภาระ
อ๋อ
สามรัฐนั้นนะต้องไม่มี อาวุธนิวเคลียร์อยู่
อืม อืมอืม
คือหมายถึงว่าอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าความเป็นสมาชิกของนาโต้ต้องไม่เกิด
ครับ
ในดินแดนดังกล่าว
ครับ อ่าอ่าฮะ ครับ
ดังนั้นเนี่ยการการการเข้าไปของเขาเนี่ยคือเขาก็ทำตามขั้นตอนกฎหมายหมด
แล้ว อืมอ่ะ
ซึ่งซึ่ง ยู เอ็นยู
ทำตามขั้นตอนกฎหมายเหรออาจารย์
เอ็นก็
ใช่ใช่
คือทำตาม
เป๊ะเลย
ทำตามขั้นตอนของกฎหมายของสหประชาชาติหมดเลยเพราะว่ามันไม่มีดินแดน
เหรอ อ๋อเหรอครับ
เป๊ะเป๊ะเลย
อ๋อ ครับครับโอ้โหเออแล้วทำไมสื่อตะวันตกนี่ถล่มกันเละเทะมาไปลุกลานไปนู่นนี่เออ
คือเขา คือ คือสื่อคืออาณาจักรแห่งความความเท็จความโกหกอ่ะ
ครับเออ
ปูตินปูตินแล้วก็คนรัสเซียเนี่ยเขามองว่าหนึ่ง นักการเมืองในสหรัฐอเมริกา
ครับ
สอง นักข่าวในสหรัฐอเมริกาแล้วก็สามนักการทูตของสหรัฐอเมริกาเป็นอาณาจักรแห่งความเท็จคือเท็จมาตลอด
อืม ครับ อืมอืม
ตั้งแต่อิรักมีอาวุธนิวเคลียร์ยูโกสลาเวียอะไรต่างๆเท็จมาตลอด
ครับ อ่าอ่าฮะ
ไม่เคยเอาความจริงมาพูดแล้วก็ไม่ไม่กล้าพูดคุยไม่กล้าพูด ต่อหน้าสาธารณะในการเจรจาการเมืองระหว่างประเทศ
ครับ อืม
คือคือเรื่องนี้นักข่าวก็ก็เคยถามเขา เขาก็ถามว่าทำไมประธานาธิบดีไบเดนไม่กล้าพูดต่อหน้าประชาชนเป็นพันล้านคนว่าเราคุยอะไรกัน
ครับ อ่าครับ
แล้วก็ตอบตอบอะไรไม่ได้ใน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 เรื่องดังกล่าว
เออ
ดังนั้นเนี่ย
ครับ
ไอการเจรจาครั้งล่าสุดเนี่ยเรื่องเรื่องการไม่ขยายตัวของนาโต้เนี่ยที่รัสเซียเสนอเนี่ย
อืม อืม ครับ
สหรัฐอเมริกาก็บอกว่าห้าม ขอร้องไม่ให้ปูตินเอาเอาเรื่องดังกล่าวมาเผยแพร่
อืม
แต่ว่าในขณะเดียวกันรัสเซียต้องการจะเผยแพร่เรื่องดังกล่าว
ครับ
ว่าเจรจาแล้วมันผลมันเป็นยังไง
อืม อ่าฮะเออ ครับ เอ๊ะแล้วถ้าถ้าอย่างนั้น
งั้นกัน อืม
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสถานการณ์เอ่อวิกฤตการณ์เนี้ยมันก็จะไม่ได้ลุกลามบานปลายขยายวงไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นน่าน่ากลัวใช่ไหมอาจารย์
ประเด็นประเด็นก็คือว่าทางสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้าเราฟังเจ้าที่ทางการทูตระดับสูงของเขาเนี่ยที่ให้สัมภาษณ์เจนนิเฟอร์อะไรของเขาเนี่ยคริสไอ้ผมจำผมไม่ได้เขาบอกว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวยูเครนและเมื่อ
ครับ เออ
และเมื่อเช้าประธานาธิบดียูเครนเขาก็ยอมรับว่าเราโดดเดี่ยวตอนนี้ไม่มีใครมาช่วยเราเลย
<laughs> โดนลอยแพโดนเทเหรอ
อ่าถูกลอยแพ
เออ
แล้วกองกองกองกำลังนาวิกโยธินของยูเครนที่เป็นหน่วย
อ่าฮะ
หน่วยหน่วยชาตินิยมอ่ะก็บอกว่าทำไมเราไม่เห็นรถถังของยูเครนเลยมีแต่รถถังของรัสเซียวิ่ง
อืม เออเออ
วิ่งกันไปทั่วพวกพวก hardcore ที่ที่แบบว่าเขา
ครับ
ประท้วงอะไรพวกเนี้ยพวกนีนีโอนาซีพวกเนี้ยเขาก็ไม่เห็นเรื่องดังกล่าว
อืม ครับ
ก็แสดงเห็นว่าสหรัฐอเมริกา
เออแปลก
สหรัฐอเมริกาเขาเขารู้ว่าเกมมันจบแล้วอะคือหมายถึงว่า
อืมอืม
เขตของนาโต้ก็อยู่แค่โปแลนด์แล้วก็รูเมเนีย
ใช่
ครับ
อยู่แค่นั้น
เออ
ไป
ใช่
ครับ
ลงมาข้างล่างไม่ได้ครับผม
อืม อ่าฮะเออ ครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ไม่มีอะไรน่าน่ากังวลการอพยพคนไทยออกจากออกจากยูเครนก็อาจจะไม่ต้องทำก็ได้หรือไงอาจารย์
คือการอพยพอย่าจะการอพยพคนไทยออกจากยูเครนนั่นน่ะอ่า ถ้าไปอยู่ตามดินแดนของโปแลนด์อะไรต่างๆก็ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาว่า
ครับ
ไอ้ จรวดอะไรพวกเนี้ย เวลามันยิงกันเนี่ย
อืม ครับ
ถ้ามันไม่ตรงเป้ามันก็ถ้าเราไปอยู่ในบ้านพักอะไรต่างๆก็อาจจะโดน
<laughs>
ก็เป็นไปได้
เออ ไอ้ผมสงสัยคือพัฒวัดระยะทางนะจากจากเคียฟเข้าไปที่วอร์ซอที่โปแลนด์เนี่ยกับเคียฟไปที่มอสโกเลยหรือเคียฟลงมาที่บูคาเรสต์เนี่ย มันไม่ได้ต่างกันเลยทำไม กระทรวงการต่างประเทศของรัฐบาลไทยเนี่ยถึงถึงเลือกที่จะไปวอร์ซอไม่ไปไม่ไปมอสโกไม่ไปบูคาเรสต์
อ๋อ เอา อ๋อเพราะว่า เพราะว่าอ่าเขาเขาเอาเมืองเคียฟกับเมืองวอร์ซอเนี่ย หมายถึงว่าจะอ่าเอกอัครราชทูตเป็นคนดูแล
อ่า
หมายถึงว่าเอกอัครราชทูตวอร์ซอเป็นคนดูแลเมือง ยูเครนด้วยอ่าใช่ใช่ครับผม
เมืองเคียฟ อ่าฮะครับ
เราเรายังไม่มีสถานทูตในยูเครนเรามีแต่
อ่า
ใช่ครับใช่ใช่ครับผม
กงสุล
ใช่
เพราะฉะนั้นอำนาจในการจัดการทางการทูตอยู่ที่สถานทูตที่ที่วอร์ซอฮะพี่พี่พี่ศักดิ์ชัย
ใช่ครับผม
อ๋อครับครับเออ
ครับ
เออเพราะว่าถ้าถ้าในแง่ของความปลอดภัยเนี่ยจากการที่อาจจะโดนขีปนาวุธที่มันเลยเลยยูเลยยูเครนไปมันเข้าไปที่ที่ที่โปแลนด์เนี่ยแท้ก็น่าจะหักมุมมาที่สถานทูตรัสเซียเลยอ่าฮะ
ไม่ ไม่ ผมคิดว่าไม่ไม่มีไม่มีไม่มีจังหวะพลาดแล้วก็รัสเซียจงใจที่จะไม่ให้พลาด
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าฮะ
ครับถ้าพลาดเข้าไปสหรัฐอเมริกาจะหยิบประเด็นนี้มาตอบโต้ทันทีว่านี่คือการลุกลานนาโต้
ครับ อืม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 ครับ
คือจะจะโต้ตอบด้วยสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือเลยก็คือว่าเฮ้ยคุณล้ำเข้ามาดินแดนของประเทศอารักขาของนาโต้นะ
ครับ ครับ
ครับครับ
ครับ
ทั้งทั้งบูคาเรสต์ทั้งวอร์ซอเนี่ยถ้าหลุดเข้ามาเนี่ย
เออ
สหรัฐอเมริกามีมีพื้นที่ในการที่จะอ้างต่อสาธารณชนเลย
เออฮะ เออมีข้ออ้างในการสร้างแนวร่วม
ในการปกป้อง สมาชิกแอตแลนติกเหนือของเขาเนี่ย
อ่า
หรือนาโต้ทันทีเลย
ครับ อ่าฮะ เอ๊ะอาจารย์แล้วอย่างกรณีที่ที่สหรัฐอเมริกาก็ดีหรือแนวร่วมของเขาก็ดีหรือแม้กระทั่ง ยู เอ็น ก็ดีแอคอาร์ตเรื่องของจะบอยคอตรัสเซียเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นฮะมันจะน่ากลัวไหมสำหรับรัสเซีย
อ๋อคือคือจริงแล้วเนี่ยจริงแล้วเนี่ยการบอยคอตเนี่ยรัสเซียเขาชอบ
เอ้าเป็นอย่างนั้นไป
เพราะว่าคือเราต้องเราต้องเข้าใจว่า ประเทศสังคมนิยมเนี่ย เขาพึ่งพาตนเอง เป็นหลัก
เออ ครับ
คือคือคือถ้าเราดูประวัติศาสตร์ของประเทศประเทศพวกนี้
อืม
เขาจะมีเทคโนโลยีของเขาขึ้นมาเอง
ครับ
โดยที่ไม่ได้มาจากการลงทุนของต่างต่างชาติ ดังนั้นเนี่ยการบอยคอตก็จะเข้าทางเขาอันที่หนึ่ง
เออ ครับ
ซึ่งในปี สองพันสิบสี่ เนี่ย ยูเครนรัสเซียเขาเคยพึ่งพาการนำเข้าสินค้าการเกษตร ถ้าเราสังเกตดูเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
นายก รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์เนี่ยถ้าขายของไม่ได้ก็จะไปขอขายในรัสเซียไปแลกเปลี่ยนในรัสเซียแม้แต่นายกหลายคนน่ะ
อืม ครับ
สินค้าการเกษตรอ่า แต่ว่าตอนนี้รัสเซียเป็นเป็นเจ้าในการส่งออกสินค้าการเกษตร
อืมอ่าฮะ
ซึ่ง
ฮะ
การเป็นเจ้าในการส่งสินค้าการเกษตรแล้วก็อุตสาหกรรมเครื่องจักรอะไรพวกนี้ มันก็มาจากการการพัฒนาโครงการทดแทนการนำข้าวในช่วง
อืม
สองพันสิบสี่ ที่รัสเซียมีปัญหาเรื่องดินแดนไครเมียนะ
อืม ครับ
แล้วก็ถูกตะวันตกบอยคอตซึ่ง
อ๋อ
โอบามาเขาก็บอกว่าการบอยคอตนั้นมันเป็นเรื่องไร้สาระ
ครับ
เพราะว่ามันไม่ไม่ส่งผลต่อรัสเซียเท่าไหร่
เออ
โอบามาเขาเขาเคยเตือนนักการทูตที่ใช้นโยเขาว่าเป็นเป็นนโยบายที่คนไม่ค่อยใช้สมองทำกัน
ครับ โอ้โห
คนที่คนที่มีสมองน้อยทำกันเนี่ยการบอยคอต
ครับ
เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าเศรษฐกิจของรัสเซียเนี่ย ถ้าเราดูแล้วมันประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี โลกก็จริง คือเปอร์เซ็นต์มันไม่ได้เยอะ
อืม
แต่ว่ารัสเซียนั้นนะคือเขาเขา
อืม
เขาเป็นอะไรอ่ะเขาเป็นเจ้าด้านพลังงาน คือหมายถึงว่าพลังงาน
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่เขาทั้งหมดอ่ะคือหมายถึงว่า
ครับ ครับโดยเฉพาะแก๊ส
พลังงานสีไอพลังงานสีเขียวที่มันเกิดขึ้นมามาไม่ได้เนี่ย ก็เนื่องมาจากรัสเซียเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาไม่ได้
อ่าฮะ
เพราะว่าต้นทุนต้นทุนของพลังงานสีเขียวมันมันแพงมากมันไม่คุ้มค่า
ครับ อืม
ในขณะที่รัสเซียมีแก๊สมหาศาลในใน
อืม ครับ
ในทวีปแอนตาร์กติกที่เขาไปไปปักปักดินแดนขึ้นมาใหม่ เขาใช้ได้ถึงปี
ครับ
สองพันห้าสิบ
อ่าฮะ
ดังนั้นเนี่ย
อ่าฮะ
การการบอยคอตอะไรพวกนี้มัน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 มีผลระยะสั้นตรงที่ว่ามันเนี่ยมันอาจจะทำให้นักลงทุนหวั่นไหวในเรื่องของ การขนส่ง ด้านเทคโนโลยีด้านการเงินนักลง
อืม อืม
นักลงทุนเขาอาจจะมีความ เกรงกลัวในเรื่องดังกล่าวแต่ว่าพอพอไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย
ตกใจครับ อืม
ไอ้ระบบ ระบบที่เข้ามาจัดการในเรื่องของต้นทุนเนี่ยถ้ารัสเซียเขาจัดการได้
อืม อืม
มันก็จะทำให้อะไรอ่ะหมายถึงว่ารัสเซียยิ่งเข้มแข็งเพราะว่าอย่าลืมว่ารัสเซียนี่เขามีสมาชิกองค์กรเซี่ยงไฮ้อยู่อันที่หนึ่ง
อ๋อองค์กรความร่วมมือเซี่ยงไฮ้
คือเขาร่วมมือกับ อ่าเขาร่วมมือกับจีนอิหร่านเขาเป็นพันธมิตรกัน
อ่าฮะ ครับ
อ่า
ครับ
อันที่สองเขามีอ่าอะไรอ่ะคือหมายถึงว่าเขาอ่าเขามีบริกของเขาอยู่ด้วย
อ๋อบริกบริก
แล้วก็อันที่สาม
อ่าฮะ
อ่า